สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถ และก็อัปเดตสต็อกให้ลูกค้าชมนะ ลูกค้าถูกใจคันไหนนะคะ แคปป้ายทะเบียนนะมาสอบถามเอิญได้นะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้รถกลับก่อนเมษายนนี้นะคะพลาดไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีรถในสต็อกให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ แบบจุใจเลย คันแรกคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo 4 ประตูยกสูงนะคะ ได้ปี 2018 ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 649,000 บาทนะคะ ได้ปี 2018 ด้วยที่สำคัญเลขไมล์เพียง 114,000 กิโลเมตรนะคะ วิทยุนะคะจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านบนหัวแบบนี้เลย คันนี้เป็น 4 ประตูยกสูงนะ ติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้ารอบคันเลยนะคะ แล้วก็มีฟิล์มให้ลูกค้ารอบคันเช่นเดียวกัน สภาพรถคันนี้นะคะ บอดี้ภายในใหม่กริบมากๆนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน1ฝั่งนะคะ ที่พวงมาลัยไม่มีการฉีกขาดหรือชำรุดใดๆนะคะ ได้เป็นจอด้วยนะ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์ที่เป็นแอร์หมุน ได้เกียร์ออโต้ด้วย บอดี้ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลย สภาพสวยๆนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะคะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ ที่สำคัญสภาพรถนะคะ เดิมทั้งคันนะคะ ด้านหลังของคันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้2ฝั่งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่อิงไหล่ให้นะคะ คอนโซลตรงกลาง ที่วางแก้วให้ลูกค้านะคะ แบบนี้เลย ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานก็สามารถปิดได้นะคะ ก็สามารถเพิ่มคนนั่งได้อีก1คนเลยนะ บอดี้ภายในกว้างขวางมากๆนะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้รถไว้ใช้งานสัก1คันนะคะ วิ่งในระยะสั้นระยะยาวนะคะ ก็ต้องแนะนำเลย เพราะว่าสภาพรถนะคะ ให้ลูกค้าคัดเกรดมาให้แล้วนะ ด้านหลังของคันนี้นะคะ มีสติกเกอร์นะคะของ Prerunner ด้านหลังให้นะคะ แล้วก็ Hilux ตัว E นะคะ นี่ที่จับด้านหลังก็จะเป็นโครเมียมเงาๆเลย ตัวนี้มีกรอบด้านหลังของกรอบไฟให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมโลโก้ของ Revo เช่นเดียวกัน ถัดมาเลยดีกว่านะคะ คันนี้ก็สีขาวเช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นแคปนะลูกค้าขา คันนี้เป็นแคป Toyota Revo เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 669,000 บาท ได้ปี 2021 เลย เลขไมล์เพียง 25,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง น้อยมาก นี่ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime นะคะ ภายในกรอบของดวงไฟเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ทะเบียนนี้เลยนะคะ3ทพเท่าถอถุง5753นะคะ ถูกใจคันนี้ก็สามารถแคปป้ายทะเบียนนะคะ มาสอบถามคุยกันได้เลยนะ คันนี้ติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ วิทยุจะอยู่ด้านบนหัวด้านหน้านะคะ ลูกค้าคะ นี่บอดี้ภายในคันนี้นะ สภาพสวยๆเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งนะคะ บอกเลยว่าเทียบป้ายแดงได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านบนทุกอย่างนะคะ เดิมๆหมดได้เป็นเบาะผ้านะคะ เกียร์แมนนวล ราคานี้เลยนะคะ 669,000 ปี 21 นะคะ ไมล์ 21,000 เครื่องดีเซล ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ จากเจ้าของคนเดิม คันนี้มาพร้อมกับตัวจอนะคะ แล้วก็แคปเปิดได้ปกตินะคะ วิทยุที่ฝั่งแผงประตูนะคะ มีทั้งหมด 4 จุดเลย สภาพเดิมๆ กลิ่นใหม่ๆยังอยู่นะ นี่ได้จอนะคะ คันนี้จอสัมผัสด้วยที่ฝั่งของประตูนะคะ ก็จะมีตัว ปรับออโต้นะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ปรับออโต้เปิดปิดออโต้ด้วย แล้วก็กระจกนะคะ ออโต้คนขับนะ คันนี้ก็เป็นตัวแคปยกสูงสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ Prerunner สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็ได้ในส่วนของ Hilux Revo นะคะ แล้วก็ตัวไฟนะ บอกเลยว่าโฉมเขาเปลี่ยนแล้ว บอกเลยว่าเลขเขาสวยนะ สภาพเขาสวยๆเลย กรอบไฟตรงนี้นะคะ มองเหมือนเลขอะไรเอ่ย เลข3แล้วก็มองได้อีกแบบก็เหมือนเลข8เลยนะ มีกล้องให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็เป็น Prerunner สีขาวเหมือนกันนะคะ เป็นแคปเช่นเดียวกัน สีขาวเหมือนกันเลย ได้ปีใหม่เหมือนกันนะ คันนี้เป็นปี 2020 นะคะ ปี 20 ก็มีเหมือนกัน นี่ ทะเบียนบอยไม้สบริสี3807 นะคะ เป็นป้ายของอยุธยานะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายกรุงเทพให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ เครื่อง 2.4 เช่นเดียวกันนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 659,000 บาทนะ ต่างกันหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ต่างกัน 10,000 บาท ได้ปี 20 นะ อันนี้ได้ปี 2020 ไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันเลย คันนี้ไมล์ 16,000 นะ ลูกค้าขา คันนี้เลขไมล์เพียง 16,000 เท่านั้น ติดฟิล์มให้รอบคัน แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้รอบคัน เหมือนกันเลย บอดี้ภายในคันนี้นะคะ เป็นจอนะคะ ได้จอด้วย แล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทั้งสองฝั่ง เลขไมล์น้อยมาก ไมล์ 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้า น้อยมาก คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา มีโหมดปรับนะคะ โหมดปรับประหยัดน้ำมัน แล้วก็ power นะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้เลย แคปเปิดได้นะ วิทยุนะคะ ในส่วนของตัวลำโพงนะคะ ก็จะมีทั้ง4ฝั่งของตัวประตูเลย น็อตเดิมนะคะ ทุกอย่างบอดี้ด้านในเดิมๆเลย สภาพเดิมๆนะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะ นี่สภาพพอเดิมๆ ลูกค้าที่อยากจะได้เกียร์แมนนวลสักคันนะคะ ก็ต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ แคปยกสูง ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็เหมือนกับคันเมื่อสักครู่เลยนะ คันนี้เป็น Hilux นะคะ มีกล้องหลังให้เรียบร้อย โลโก้โตโยต้าแบบนี้เลย สติกเกอร์ Prerunner นะคะ ด้านข้างของรถนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลย สีขาวนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ นัดเอิญเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะ นี่อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ราคาอยู่ประมาณ 400,000 ปลายๆนะ 400,000 ปลายๆเป็นแคปนะคะ คันนี้ก็ตัวสูงเหมือนกันติดฟิล์มให้รอบคัน ตัวนี้ไม่มีคิ้วกันสาดนะคะ คันนี้ก็สีขาวเหมือนกันเลย หลุดจองมานะ ทะเบียน 1ทพวแหวน 4917 นะคะ ป้ายกรุงเทพ กระจังหน้าโครเมียม 4 เส้นนะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อย คันนี้ติดตั้งไฟนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะ เป็นไฟ multi-reflector คันนี้ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะว่าตัวรถมีเก็บสีนะ คันนี้มีเก็บสีนะคะ แต่ว่าสติกเกอร์เขาลอกนะคะ ก็เลยลอกออกนะคะ ลูกค้าค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction 2ฝั่งเลยนะ แล้วก็เป็นแอร์ออโต้ มีจอให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ที่เป็นเกียร์ธรรมดา ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังเลยออกสีน้ำตาลอ่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้ใส่เบาะให้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวใส่เบาะรองมาให้นะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ให้ดูก่อนนะว่าสภาพเขาเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมนะ สภาพเขาเดิมๆไม่เคยมีรอยงัดนะ ให้ดูก่อนนี่เม็ดอาร์คทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน แกะให้ลูกค้าดูแบบเรียวๆไปเลยนะคะ ลูกค้าจะได้มั่นใจนะคะ ว่าสภาพรถที่ได้ไปนะคะ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะ นี่แกะให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ไม่หลอกตานะ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ ก็สามารถนัดเอิญมาดูได้นะ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าขายออนไลน์แทบ 80% เลยนะ 80 ถึง 90% เลยนะคะ ที่ขายออนไลน์ ขายออนไลน์คืออะไรส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าอยู่ที่บ้านก็สามารถออกรถได้ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะคะ แล้วก็มีไฟฝากเซ็นให้นะคะ ฝากเซ็นให้นะคะ บอกเลยว่าไปส่งรถให้กับลูกค้าได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ลูกค้าแบบอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกรถเลย ไม่ต้องมาเองก็ได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้ตัว G ด้วย ออกรถเองได้เลยนะที่บ้าน คันนี้มีกล้องหลังให้นะคะ เรียบร้อย นี่พร้อมโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลย liner ด้านหลังเดิมๆนะคะ นี่สภาพเดิมๆนะคะ โฟกัสเรื่องอื่นได้ไหมคะ จะมีอีกาอยู่ตัวหนึ่งที่เพชรยนต์นะคะ เขาจะชอบมาก่อกวนตอนที่ถ่ายคลิปมากๆ นี่อยากให้ลูกค้าได้เห็น นี่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ตัวเบลเลอร์เลย นี่ ถัดมาเลยดีกว่านะคะ คันนี้ดีกว่า ลูกค้าอยากได้แคลรี่บอยเราก็มีนะ คันนี้เป็นแคปยกสูงนะคะ แคปยกสูง 4x4 นะคะ ติดแคลรี่บอยให้นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่โฉมใหม่แล้ว หน้าเขาเปลี่ยนนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ให้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมมีรังผึ้งให้เรียบร้อยเลยนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 650,000 บาทนะคะ 650,000 บาท สภาพเขาสวยๆ สีขาวเหมือนกัน ได้เป็นแคปนะคะ บอดี้ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน1ฝั่งนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะผ้า ตัวนี้ก็มีจอให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวแอร์นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบหนังเลย บอกเลยว่าสภาพก็เดิมๆ เช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะน็อตทุกอย่างเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมหมดเลยอุ๊ยอันนี้ไม่เคยแกะเลยนะ นี่ให้ลูกค้าได้เห็น เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันให้ลูกค้าได้แบบ อุ๊ยอันนี้ไม่เคยแกะเลยอะ ถ้าเราแกะเขาจะว่าเราไหม ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะอยากให้ลูกค้าเห็นโครงสร้างเดิมนะ เดิมทั้งคันนะคะ ไม่เคยชนหนักนะคะ ถ้าคันนี้ก็ติดแคลรี่บอยนะคะ กันแดดกันฝนขนของนะคะ ขนสัมภาระ ได้เลยสะดวกสบายมากๆ 4x4 ด้วย คันนี้เป็นตัว E นะคะ มีกล้องหลังให้เรียบร้อยเลย ลูกค้าที่ถูกใจคันไหนก็สามารถนะคะ โทรมาสอบถามได้จำป้ายทะเบียนไว้นะคะ ถัดมานะคะในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นแคปเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นแคปยกสูงนะคะ เป็นในส่วนของ Mitsubishi Triton นะ ไททันเลย ไททันเราก็มีนะคะ สีขาวเหมือนกัน ทะเบียน 3ทพเท่าต่อเต่า2907 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทนะคะ เป็นเครื่อง 2.4 ปี 19 นะคะ เลขไมล์เพียง 15,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่สภาพเขาสวยๆเลยนะ ภายในคันนี้นะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งนะคะ ได้จอนะ แล้วก็ได้เป็นแอร์ออโต้ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยที่สำคัญ เป็นตัว Engine Start นะคะ เลขไมล์เพียง 15,000 น้อยมากลูกค้าขาคันนี้มีในส่วนของตัว ถุงนะคะ ที่ครอบอยู่นะ ยังไม่เคยแกะเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วย บอดี้ด้านหลังนะคะ เดิมๆ นี่ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ สภาพด้านหลังแล้วก็ภายในภายนอกนะคะ คันนี้เปิดแคปได้เช่นเดียวกันนะ เปิดแคปได้นะคะ นี่สวยๆหล่อๆ แคปตอนนี้นิยมมากๆนะคะ เพราะว่าเอาไว้ใช้วิ่งงาน คันนี้มีกล้องหลังให้นะคะ พร้อมโลโก้ของไททันด้านหลังนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าเรานะคะมีรถให้เลือกเยอะมากๆ เมื่อสักครู่นี้รีวิวเป็นสีขาวหมดเลยนะ นี่ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ ทั้ง 6 คันนี้นะคะ ก็ลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อหาเอิญได้เลยนะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ลูกค้าที่หารถกับเมษานี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ รับสายตลอดเลย คลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ